สวัสดีครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพลายแบงค์นะครับ วันนี้พ่อควานว่าจะไปตัดหญ้านะครับ ไม่รู้ว่าจะไปได้หรือเปล่านะครับ ว่าถนนน้ำท่วมแรงจังนะครับ ท่วม วิ่งมาได้สักพักแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปได้หรือเปล่า ไปตัดหญ้าอยู่ หมู่บ้านช้างนะครับ ไปตัดหญ้าอยู่ฝั่งนู้นนะครับคนละฝั่งแม่น้ำมูลกั้นนะครับ เพราะว่าอยู่ตรงนี้ท่วมหมดแล้วนะครับ พี่น้องเอ้ย จะไปได้หรือเปล่าเนาะสงสัยจะไปไม่ได้คงจะกลับคืนนะครับ <laughs> กลับคืนนะครับ ต้องไปตีโค้งเลยครับ โค้งไกลเลยหน่อยนะครับ ดูนะครับ น้ำปีนี้มาเร็วมากนะครับ มาเร็วเป็นปกตินะครับ ไปไม่ได้คงจะกลับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ ดูนะครับ น้ำทั้งนั้นเลยนะครับ ล้นตลิ่งมาเลยนะครับ มันจะมีช่วงลึกช่วงตื้นมากนะครับถ้าไปไม่ได้ครับคงจะถอยหลังนะครับ ไม่เสี่ยงนะครับ โอ้ วันนี้มาคนเดียวด้วยนะครับ น้ำไหลเชี่ยวมากเลย ไปไม่ได้ก็ถอยหลังนะครับ <laughs> ไม่กล้าเสี่ยงนะครับ เดี๋ยวอันตรายนะครับ โอ้ แล้วก็จะวิ่งอ้อมไกลหน่อยนะครับ ทีนี้ไปเส้นนี้ไม่ได้แล้วนะครับ ดูครับ โอ้ตรงนี้ไหลแรงนะครับ โอ้โห เดินทางกันต่อนะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ ลองไปดูกันนะครับ ไปดู ไปไม่ได้ก็ถอยจริงๆนะครับ เนี่ย ดูแล้วลักษณะ น้ำแรงมากเลยนะครับ โอ้โห ไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้นะครับ นี้ได้หรือเปล่าได้อยู่นะ โอ้ ลงดูก่อนนะ จะไหวไหมเนี่ย ไปหมดเลยนะครับพี่น้อง โอ้ย มีคันเดียวนะครับที่วิ่งมาเนี่ย จะเสี่ยงหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีเพื่อนวิ่งเลยเนี่ย ตายแล้ว โอ้ แล้วมันจะเหลือบ่เนาะอยู่ข้างล่างนะครับขนาดข้างบนขนาดนี้แล้วข้างล่างจะเหลือไหมเนี่ย โอ้โหฝั่งนู้นไหลแรงมากเลยนะครับไม่รู้จะ ผ่านได้หรือเปล่าตรงนี้ โอ้โห เส้นนี้ จะเชื่อมต่อจาก เขตชุมพลบุรีกับเขตท่าตูมนะครับเขตท่าตูมนะครับ ตรงนี้นะครับ จากบ้านผมก็เส้นทางนี้ก็จะวิ่งเข้าหมู่บ้านช้างนะครับบ้านตะกลางนะครับ โอ้ ไม่กล้าเสี่ยงหรอกมั้งนี่กลัวอันตรายนะครับ คงต้องหาทางที่ใหม่แล้วนะครับ <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวนะครับมาคนเดียวนะครับไม่ไหว ขนาดคนยืนยังไม่อยู่เลยนะครับเนี่ยน้ำไหล เอ้า เป็นอย่างคือเสียงเป็นอย่างสี่เนาะบัดนี้เนาะ ใส่สายพานโดนน้ำอีกแล้วนี่พี่น้องเอ้ย จะรอดไหมเนี่ย คงไปไม่ได้นะครับเพราะว่ารถ ต่ำนะครับ รถไม่สูงเหมือนเขา โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เข้ามาให้กำลังใจ ช่องพลายแบงค์ได้นะครับ สวัสดีครับตอนนี้ขออนุญาตถอนตัวก่อนนะครับถอนกำลังก่อนนะครับช่วงนี้ไปไม่ได้ สวัสดีครับ ถอยทับถอยทับแล้วนะครับถอยทับไม่ไหว เราต้องถอยแล้ว